รัสเซียกับยูเครน คือคุณพงศกรมองว่าอันนี้น่าจะจบคล้ายๆกับของกลุ่มฮามาสกับทางอิสราเอลไหมคะ
คือยูเครนตอนนี้เขาขาดเรื่องเครื่องบินที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าช่วงนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของ รัสเซียแบบ มันก็แปลกนะ คือมันมีระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียแล้วก็ไอ้จรวดที่วิ่งไปหาเนี่ยมันก็วิ่งไปหาตรงเครื่องป้องกันภัยทางอากาศนะมันก็แปลกดีมันก็เลย ไป10 กว่าระบบแล้ว คือระบบนี้มีสัก 30-40 ระบบก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ตอนนี้
ค่ะ
ในรัสเซียด้านพรมแดนนี้หมดแล้วเหลือแต่ว่าไปเอา ระบบป้องกันภัยทางอากาศจากด้านอาร์กติกคือขั้วโลกเหนือเนี่ยของรัสเซียเนี่ยนะ มาป้องกันกรุงมอสโกแล้ว ก็คือมันมาเลยคือมาเป็นรถคันขาวมาเลยนะคันขาวแบบทาไว้กับสีหิมะเลยอ่ะ ก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรเหลือแล้วไงไอ้ที่เป็นไอ้ระบบปกติที่ใช้ในที่ย่านกลางที่มันไม่ต้องมีหิมะเยอะเนี่ยมันหมดแล้วล่ะ แสดงว่าเขาหมดแล้วเหลือแต่ป้องกันมอสโก แล้วก็ตัวของยูเครนก็เพิ่งออกข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า ทำไอ้ โดรนระยะทาง750กิโลเมตรก็คือโดรนอาจจะเป็นโดรนพลีชีพหรือโดรนพิฆาตเนี่ยบินเข้าไปแล้วก็ไปถล่ม
อืม
มอสโกตรงไหนก็ได้แล้วแต่เขา ตอนนี้ก็มีอยู่300ลำยิงเข้าไปสัก
ค่ะ
10-20 ลำก็ยุ่งแล้ว แล้วตอนนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียค่อนข้างจะอ่อนคือสู้ของตะวันตกไม่ได้ไงตรวจจับไม่ค่อยเจอ มันก็เลยเป็นจุดอ่อนของเขาเหมือนกันขณะที่ทางยูเครนได้ของเยอรมันซึ่งดีมากแล้วแพทริออตของอเมริกามาในระยะไกลเนี่ยมันก็ทำให้ป้องกันตัวได้ 99% คือยิงทั้งโดรนทั้งขีปนาวุธมาเนี่ยสกัดได้ 99% เหลือลูก2ลูกอะไรเงี้ยมันก็ตกอยู่บ้างเป็นธรรมดาแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะทะลุมาเหมือนช่วงแรกๆที่มัน สกัดได้60 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มัน 99% แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เท่ากับรัสเซีย
อืม ค่ะ
ทำลายยูเครนไม่ได้ในทางอากาศ แต่ว่ายูเครนได้เครื่องบินมาเมื่อไหร่เดี๋ยวดูอีกที ว่าจะไปทำลายยูเครนทางอากาศได้ไหมถ้าทำลายได้ปั๊บทำลายรัสเซียทางอากาศได้ไหมถ้าทำลายได้เนี่ยหมดเลยเพราะว่ามันถล่มแล้วมันปล่อย
อืม
จรวดล่อนลงไปเนี่ยไม่เหลือนะครับนี้ก็ต้องดูอีกทีว่าประมาณต้นปีหน้าว่ายูเครนมีความสามารถขนาดนั้นไหมทำได้ไหมถ้าทำได้จริงรัสเซียจะอยู่ยาก
ค่ะ
แล้วก็อยู่ได้อย่างมากปีหน้าก็ต้องคิดใหม่ว่าจะเอาอย่างไร
ค่ะ ค่ะผู้สนับสนุนหลักที่จะให้อาวุธมากับยูเครนก็คือสหรัฐหรือเปล่าคะคุณพงศกร
คือตอนนี้สหรัฐก็อาจจะมีปัญหาเรื่องภายในนิดนึงก็คือเดโมแครตกับรีพับลิกันเนี่ยเอาเหมือนกับว่าเอายูเครนเป็นตัวประกัน
ค่ะ
บอกทางสหรัฐก็บอกไอ้ทางรีพับลิกันบอกมาอยากช่วย ยูเครนเหรอไม่ได้นะคุณต้องมาช่วยผมเรื่องสร้างกำแพงชายแดนแล้วก็เรื่องผู้อพยพอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นการต่อรองกันเชื่อว่าประมาณมกราไม่เกินกลางมกราจะได้คำตอบซึ่งยูเครนจะต้องได้เงินจากสหรัฐอีกประมาณ61,000 ล้านเหรียญ นะในการรบในปีหน้า
อือฮึ
ถ้าได้ครบหรือใกล้เคียงก็ถือว่า จะสามารถรักษาโมเมนตัมหรือว่าน้ำหนักในการต่อสู้ในต่อไปได้ แล้วก็เชื่อว่ารัสเซียเนี่ยตอนนี้ปืนใหญ่ก็แทบจะหมดคือมันหมดไปแล้วจากยอดเต็มนะ ที่เหลือคือไปผลิตอาวุธเพิ่มขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็
อืม
เท่ากับการสูญเสียมันไปเร็วกว่าการผลิตได้แค่ ไม่เท่าไหร่แล้วก็มาสูญเสียเยอะๆอย่างนี้มันก็เสร็จเหมือนกันมันไม่ทันกันนะครับไม่ว่าจะยืมจากไหนมาก็ตามเถอะมันก็
อืม ค่ะ อือฮึ
ระยะยาวนี่มันสู้ไม่ได้ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าใช้กำลังพลเป็นส่วนใหญ่ ถ้ากำลังพลส่วนใหญ่ก็เจอระเบิดพวงเข้าไปมันก็เสียชีวิตเยอะเราจะพบว่าช่วงหลังนี่ก็วันละเป็นพันคนมันก็เยอะเยอะเกินไปเดือนละ30,000 คนนี่มันเยอะ เกินกว่าจะรับได้ครับ
อืมค่ะอย่างของอิสราเอลฮามาสเนี่ยชัดเจนนะคะว่าอันเนี้ยอิสราเอลเขาถือว่าเขาถือชัยเหนือแล้วแต่ว่ารัสเซียกับยูเครนเนี่ยคือมันจะต้องมีคนแพ้คนชนะใช่ไหมคะมันเจรจาไม่ได้ใช่ไหมคะคุณพงศกรดูแนวโน้มไม่น่าจะเจรจาได้เนี่ย
คือการเจรจาเนี่ยก็ผมพูดเสมอว่าเจรจาจะอยู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าเจรจาว่า
ค่ะ
แพ้ชนะจะเอายังไงกัน ระหว่างนั้นก็เรียกว่าพูดคุยพูดคุยกันไปนะครับจะมีช่องทางอะไรที่จะช่วยตัวประกันหรืออย่างเขาก็ ยูเครนกับรัสเซียก็มีการแลกเปลี่ยนเชลยศึกอะไรเงี้ยก็ว่าไปนี่คือการพูดคุยกันนะครับ แต่นี้จะถามว่ามันเป็นยังไงรัสเซียเนี่ยส่งคนมาประมาณ 700,000 คน แล้วตอนนี้ก็เหลือประมาณ 400,000 นะครับ
อืม
ยูเครนก็ยังเหลือ 300,000 อยู่ก็เสียชีวิตไปประมาณ 30,000 นะครับ ก็ยังพอ เขาเรียกว่าคุมเชิงกันซะมากกว่าคือฝ่ายนี้บุกมาหน่อยนึงรัสเซียบุกมาโหมบุกมาทีนึงยูเครนก็ถอยถอยแล้วก็ยิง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 เสร็จก็พอยิงมากๆเข้ารัสเซียหมดแรงอันนี้ก็ถอยกลับยึดใหม่อันนี้บุกเข้าไปยึดใหม่ ก็จะกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเหมือนกับว่ามันคุมเชิงกันอยู่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้เปรียบเพราะว่ากำลังมันใกล้เคียงกัน ซึ่งก็ยังหวังว่ามีนาคมปีหน้าเนี่ยหลังจากที่ปูตินได้ตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งอาจจะระดมพลทั้งประเทศเป็นล้าน อันนี้จะต้องดูว่า ปูตินทำได้หรือเปล่า ในขณะเดียวกันก็ยังมีความหมายอีกทีนึงว่า
อืม
อาวุธต่างๆของรัสเซียมีพอเปล่านะในสิ่งนี้คือสิ่งที่รัสเซียดูเพราะว่า มันเสียหายไปเยอะมาก มีแต่คนไม่มีอาวุธก็แพ้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ทางยูเครนดูอยู่และยูเครนก็ต้องหวังอีกเหมือนกันว่าตัวเองจะได้เงินสนับสนุนจากสหรัฐไหม61เนี่ยแต่ว่าทาง
อืม ค่ะ
61,000 ล้านเหรียญเนี่ยแต่ว่าทางยุโรปเนี่ยช่วยประเทศละ 1,000-2,000 ล้านเหรียญเขาก็พยายามช่วยอยู่แล้วเยอรมันก็ประกาศตัวว่าจะปรับตัวมาเพื่อสู้กับรัสเซียละคือเพิ่มงบประมาณทางทหาร1เท่าตัวเลยแล้วเตรียมขยายอาวุธขยายกำลังต่างๆเพื่อเตรียมรับสงครามยุโรป ถ้าเกิดสมมติว่าไม่จบยูเครนรับรองว่ายุโรปเกิดสงครามแล้วตรงนั้นสหรัฐยังไงก็ต้องส่งคนมารบอยู่ดี นะครับเพราะเยอรมันทำให้ดูแล้วว่าสงครามยุโรปอาจจะเกิดขึ้นนะถ้ายูเครนแพ้นะครับ
อืม โอ้ แต่เยอรมันนี่ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ คือเขาเคยเป็นพี่ใหญ่ที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยพอเจอสงคราม ตั้งแต่รัสเซียกับยูเครนไปแล้วก็เจอเรื่องปัญหาเงินเฟ้อโอ้โฮอันนี้ก็คือไปไม่เป็นท่าเหมือนกันนะคะเขาจะกลับเข้ามารบกลับเข้ามาสนับสนุนอีก มันเหตุผลมันเพื่ออะไรนะคะ
มันเป็นการอันนี้เป็นการเตรียมตัวครับเพราะเขามองแล้วว่ารัสเซียไม่หยุดแน่ถ้าได้ยูเครน ดังนั้นเนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะ
อ๋อ คือลามแน่เลยคือพูดง่ายๆคือเหมือนฮึกเหิมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
น่าชัด
คือไม่จบ
มันเป็น
ที่ยูเครน
เป้าหมายของรัสเซียเขาประกาศชัดเจนครับว่าเขาจะกลับไปเหมือนโซเวียตก็คือต้องบุกไปเยอรมันครึ่งประเทศ
โอ้โฮ
เยอรมันเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองโดนบุกแล้วก็เตรียมเลย แล้วเขาก็ประกาศปีนี้เพิ่มจาก
อืม
4,000 ล้านยูโรมั้งเป็น 8,000 ล้านยูโรนะครับที่จะเพิ่มเงินเข้าไป แล้วก็ขยาย อาวุธต่างๆขยายคนต่างๆขึ้นมาจำนวนมากนะครับอันนี้คือต้องเตรียมตัวไว้แต่แรกแล้วส่วนหนึ่งก็มาดูแลพวกผู้อพยพชาวยูเครนด้วยนะครับ
อืม อืมค่ะเพราะจริงๆแล้วถ้าดูเนี่ยทางรัสเซียเนี่ยเขามีแขนขาที่แข็งแรงแค่ไหนยูเครนอะชัดเจนเลยก็คือสนับสนุนจากทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลุ่มยุโรปแต่อย่างของรัสเซียเนี่ยมีใครครับเพื่อนเพื่อนซี้เขาคือคุณคิมจองอึน <chuckles> อันนี้ก็คือ ที่เขาเดินทางไปบ่อยๆแล้วก็ทางจีนทางจีนก็ยังไม่เปิดหน้าชัดเจนเหมือนกันนะคุณพงศกร คือถ้าดูจาก backup เขาทั้งสองฝ่ายเนี่ยดูแล้วจะยันกันไปได้แค่ไหนคะสำหรับสงครามครั้งนี้
คือรัสเซียถือว่าเป็นประเทศที่ใช้ เศรษฐกิจแบบใช้ทรัพยากรขายทรัพยากรสายขายน้ำมันขายอะไรต่างๆแล้วก็เป็นเกษตรกรรมดังนั้นเขาไม่สนใจเรื่องความทุกข์ยากประชาชนเท่าไหร่หรอกแต่ว่าทางตะวันตกเนี่ยมันมีความ เรียกว่า sensitivity ที่ความอ่อนไหวสูงคือถ้าเกิดเหตุเอาแค่เนี่ยเอาแค่ทะเลแดงที่คุณนางว่าไปเนี่ยนิดเดียวก็โอ้โหขึ้นค่าระวังวุ่นวายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คือทางตะวันตกมีความเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างผันผวนง่ายกว่า ทางรัสเซียเนี่ยก็คืออยู่ไปเรื่อยๆมีคนก็ส่งเข้ามามีคนก็ส่งเข้ามาเพราะอาวุธผลิตได้ก็เอายืมใครได้ก็เอานะครับอิหร่านก็ส่งไอ้โดรนให้เกาหลีเหนือก็ส่งให้แล้วก็ปืนเขาของ ส่งกระสุนเกาหลีเหนือไปนี่ปรากฏว่าปืนรัสเซียแตกไปเต็มไปหมดเลยนะ มันยิงกันแล้วไม่เข้ากันมันปืนกระบอกแตก
อืม อ๋อ
เหมือนกับอยุธยาเลยสมัยบางเลย
อ๋อผลิตคนละ model เปล่าคะเนี่ย
มันอันเดียวกันแต่ว่าไม่ได้คุณภาพไง มันไปเองมันอะไรต่างแล้วก็ตัวกระสุนเองก็
อ๋อ ค่ะ
ตัวชนวนอะไรต่างจุดดินขับก็ไม่ได้คุณภาพยิงไปกะ10 กิโลก็ยิงไปแค่ 6-7 กิโลอะไรเงี้ยคือเละเทะไปหมดแล้ว
อืม
นะมันก็เป็นเรื่อง
อืม
ส่วนจีนก็เห็นว่ามีแต่รถจีนก็คือรัสเซียจะซื้อรถจีนเข้าไปก็ไม่เป็นไรว่าไม่ว่ากันแต่มันไม่ใช่อาวุธหนักนะทุกคนก็ยังพอกล้อมแกล้มไปแต่จีนรับรองว่าไม่หนุนสุดตัวพอหนุนสุดตัวปั๊บเนี่ยทางตะวันตกเขาหยุด
อืม
ระบบการเงินเนี่ยเขา คว่ำบาตรเรื่องสวิฟต์เนี่ย เราจะทำยังไงจะค้าขายกับใครได้จริงไหมฮะเพราะว่าจีนเนี่ยได้เงินจากทางตะวันตกมาเยอะ
อืม
จริงๆตะวันตกกับจีนไม่น่าจะรบกันไง แต่ถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกันมันก็โลกก็จะเจริญแต่เผอิญจีนก็มีความคิดอะไรของเขาแปลกๆว่าต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอ่ะ มันก็เลยต้องรอท่านสีไปซะก่อนรอสัก10
อืม
ปี20 ปีท่านให้อายุมากนะเดี๋ยวเขาคงจะเลิกไปนะแล้วก็เริ่มคิดกันใหม่
อืม
แต่ว่าก็เป็นข่าวดีเมื่อไม่นานมานี้ที่กำลังประชุมใช่ไหมที่ท่านสีคุยกับไบเดนว่าเราสองประเทศร่วมกับปกครองโลกนี้ได้ใช่ไหมไอ้นี่มีข่าวอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มาเรามีพื้นที่พออันนี้ก็ไม่พูดถึงรัสเซียเลยนะบิ๊กเบิร์ดเขาเลิกแล้วนะคือตัวเขากับอเมริกาเนี่ยจะช่วยกันปกครองโลกก็พอได้ก็คือว่าสงบศึกกันชั่วคราว
อืม
เรายังไม่ทำอะไรกันค้าขายกันต่อ มันก็เป็นข่าวดีอีกเล็กๆอีกอันหนึ่งซึ่งเชื่อว่าอาจจะไม่ลามไปเป็นข้อดีของทางจีนที่เหมือนกันที่ว่าเขาเริ่มคิดที่ว่าจะไม่ลุกลามหรือว่าไปครอบงำประเทศอื่นมากเกินไป
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดครอบงำมากเกินไปผมเชื่อว่าสุดท้ายทางตะวันตกย่อมไม่ยอม นะฮะ แล้วก็ทางรัสเซียจะถามว่าจะมีใครช่วยอีกละมันไม่มีแล้วอ่ะแล้วยูเครนจะไปยังไงยูเครนก็ยังได้อาวุธมาจากทางตะวันตกอาจจะบอกโอเค
อืม ค่ะ
หายไปครึ่งหนึ่งเหลือแต่ทางยุโรป ก็ยังได้อยู่ในรัสเซียเสียไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าทางตะวันตกอาวุธตะวันตกยิงนัดเดียวโดนเลยไง
อืม
รัสเซียยิงตั้งหลายนัดกว่าจะโดนทีนึงมัน
ค่ะ
เลยสูญเสียมากกว่าระยะยาวเนี่ยยังไงรัสเซียก็อ่อนแอ แล้วเมื่อรัสเซียอ่อนแอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเป็น
ค่ะ
อาจจะตกจาก G20 ด้วยซ้ำไปทำเล่นไป นะมันอาจจะล่วง
อืม
ไปอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะแต่ว่ารัสเซียนี่คนก็ยังกลัวกันนะคะบอกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกเลยจริงไหมคะคุณพงศกร
จริงมีเยอะกว่าสหรัฐมี 6,000 กว่า
อืม
6,000 กว่าหัวรบสหรัฐ
ค่ะ
5,000 กว่า ไม่ต้องเรา10
ค่ะ
กว่าลูกก็หมดแล้วโลกนี้
<chuckles> หมดโลกไม่ใช่หมดประเทศหมดโลกเลย
หมด ยิงคนละ10 ลูกก็เรียบร้อยแล้ว นะถ้ามันเป็นลูกไอ้นิวไอ้ไฮโดรเจนตัวใหญ่นะแต่ว่าไม่ทำหรอกมันอันตรายเกินไป
อืม
ทั้งสองฝ่ายไม่ทำมีไว้งั้นเองอะนะครับไม่ทำอะไรเพราะถ้าทำให้ตัวเองตายก่อนแล้วอย่าลืมว่าสมัยที่กอร์บาชอฟเนี่ยเขายอมสหรัฐมันเกิดจากอะไรครับในปี
อืม
80 เนี่ยก่อนจะเขาล่มสลายปี 90 ใช่ไหม ช่วงปี 85 86 เนี่ยสมัยเรแกนเขาทำอะไรเขาทำไอ้ดาวเทียมขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่น แล้วคอยจับตาดูถ้าจรวดขึ้นมาเขาก็ยิงเลเซอร์ใส่ยิงขีปนาวุธใส่
อืม
คือเราแน่ใจได้ไงว่า จรวดหรือขีปนาวุธที่มันเป็นในบ่อเป็นหลุมอะหลุมขีปนาวุธ cruise missile ข้ามทวีปที่ติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยจะได้ยิงพ้นสหภาพไอ้พ้นรัสเซีย คิดได้ยังไงว่าจะพ้นแค่ยิงขึ้นมาจะตกในรัสเซียเองแล้วมอสโกจะไปก่อนก็ได้ ดังนั้น
อืม
เรื่องต่างๆเหล่านี้เสี่ยงไม่ได้ครับ ถ้ากดปุ่มทีไรคุณไปก่อนเลยนะครับอันนี้อันตรายมากครับ
ค่ะ โอ้แต่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะขู่ขีนเสือให้วัวกลัวอย่างเงี้ยก็คือเราก็กลัวกันเหมือนกันนะคะก็ไม่กล้าทำอะไรผลีผลามเหมือนกันนะคะก็คือพูดง่ายๆคือไม่กล้าไปต่อกรกับคุณปูตินเขาเหมือนกันนะคะท่านพงศกร
อันนี้ผมอาจจะพูด
มันก็มีผลเหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนชาวบ้านบอกจะพูดงี้แสดงไม่กล้าหรอกลุยเลย
อ๋อ
อันนี้พูดมาแต่ตรงนู้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะที่เขาบอกว่าจะนิวเคลียร์
ค่ะ
tactical นิวเคลียร์ใช่ไหมหัวรบนิวเคลียร์ทางยุโรปไม่ทำหรอก ไม่กล้า เพราะคุณตาย
อืม ค่ะ
ก็คนอื่นเขาเหนือกว่า
เอ๊ะเหรอคะ คุณพงศกรหาในฐานะที่เป็นนายทหารน่ะค่ะเวลาที่เขาจะแบบกดปุ่มเนี่ยคือมันต้องมีกระบวนการขั้นตอนการตัดสินใจไหมคะหรือว่ามันใครที่เกี่ยวข้องบ้างอย่างเงี้ยหรือเขาสามารถกดได้โดยอำเภอใจเขาเลยเขารู้สึกอยากจะกดเขาก็กดของเขาอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าทางสหรัฐเนี่ยจะมีทั้งฝ่ายทหารคือฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ยแล้วก็ฝ่ายของนักการเมืองคือประธานาธิบดี นะ สั่งปูตินเขาเคยถือกระเป๋าเดินไปเดินมาใช่ไหมเมื่อเร็วๆเนี้ย ถือกระเป๋านิวเคลียร์เดินไปเดินมาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ๆใช่ใช่ใช่ไหมคะเห็นเขาแซวกันว่าใช่แล้วใช่ไหมคะ
เออ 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 นั่นแหละถือ
อันเนี้ยค่ะที่ขึ้นมาเนี่ย
เดิน <laughs> โอ้ทีมงานนี่เอาขึ้นได้เร็วนะ <laughs> ไม่รู้ใช่อันนี้ป่ะนะแต่เดินไปเดินมามันจะมีกุญแจอยู่ฝ่ายทหารกับฝ่ายประธานาธิบดี
<laughs>
แล้วผมก็พูดแซวๆว่าพอปูตินคิดจะกดปุ่มมา รับรองว่าโดนยึดอำนาจก่อนละ ทหารนั่นแหละจะยึดอำนาจเอาคนอื่นขึ้นมาแทนว่าอย่ากดอย่ากด
อืม
ดังนั้นปูตินเองก็ไม่น่าจะกล้ากดเท่าไหร่ ต้องไข
อืม
สองคน ไขสองคน
ค่ะอ๋อต้องไข2คนใช่ไหมคะที่จะทำหน้าที่ในการยิงไปได้แต่ว่า
ใช่
คุณพงศกรบอกว่าปีหน้าเนี่ยคุณปูตินแกก็จะอาจจะต้องคือขึ้นมาต่อสมัยของแกอีกสมัยหนึ่งแหละก็แสดงว่าแนวคิดก็คือยังคงเหมือนเดิม
ไม่ เหมือนเดิมเขาต้องบุกไป
ที่จะกลับไปเป็นเหมือนโซเวียต
ยุโรปตะวันออกให้ได้กลับไปเหมือนโซเวียตเอ้นาวานี่กลับมาอย่างเนี่ยหายไป10 กว่าวันแล้วไอ้คู่แข่งนี่เขาอยู่ในคุกนะหายตัวแล้วนี่ขนาดอยู่ในคุกยังไม่รอดเลยไอ้ที่อยู่นอกคุกใครจะมาแข่งด้วยใช่ไหมโอ้ยไม่มีหรอกชนะอยู่แล้ว
อืม
นะก็โอเคให้เขาอยู่ไปคนรัสเซียก็อยู่กันไป
อ๋อ ค่ะอ้าวถ้าอยู่อย่างงี้โลกก็เสี่ยงมากขึ้นเนี่ยเดิมนี่เราเสี่ยงที่ไปที่ยูเครนแล้วก็ทำสงครามจนกระทั่งราคาพลังงานเราพุ่งปรี๊ดขนาดเนี้ย พืชผลธัญญาหารก็ขึ้นหมดเลยขึ้นแล้วไม่ลงด้วยนะคะคุณพงศกรเอาอย่างงี้ถ้าเขาขึ้นกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วคุณพงศกรก็บอกว่าเขาก็มีแนวคิดว่าเขาอาจจะไม่หยุดแค่นี้อาจจะรวมยุโรปอีกครึ่งหนึ่งก็ได้อย่างงี้คือเยอรมันเขาเตรียมไว้อยู่แล้วเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วก็กลายเป็นว่าโลกนี่คือก็อาจจะไม่ได้สงบสุขเสียทีเดียวสิคะหลังจากนี้ไปก็ยังมีความหวาดระแวงอยู่
มันก็ยังมีอยู่ ก็คือปูตินนะ แล้วไม่แน่ว่าทายาทปูตินเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหวังว่าเขาจะเปลี่ยนความคิดนี้เหมือนที่กบช.ก็เคยเปลี่ยน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าปูตินยังอยู่ก็ยังคิดเหมือนเดิมนะแล้วทางอิหร่านก็ยังคิดเหมือนเดิมอยู่แต่ถ้าทางรัสเซียเปลี่ยนท่าทีไปผมว่าอิหร่านจะเบาลง ไอ้สันติภาพในโลกเนี่ยน่าจะดีขึ้น
อืม
มันอยู่ที่รัสเซียตอนนี้ต้นทางความเดือดร้อนของชาวโลกที่ตอนนี้มันอยู่ที่ปูตินคนเดียวเลย
ค่ะ เอาอยู่ที่คุณปูติน
เขาก็ มีปูตินคนเดียวมันมีชาวรัสเซียที่เขาฟังเขาพูดในคลิปนะว่าคนก็แอบ ไปสัมภาษณ์นะแล้วก็เขาโหลดไปก็ เขาบอกนี่แหละคนเนี้ยไอ้ฮีคนเนี้ยนี่ปัญหาอยู่คนเดียว นะอะไรก็แสดงว่านี่แหละก็คือปัญหาของโลกแล้วถ้าปัญหาของโลกจบไปก็คือไม่ได้บอกว่าใครจะไปทำอะไรปูตินนะ
ค่ะ
แกจะเบื่อแล้วแกจะเลิกก็อย่างน้อยก็อีก6
อืม
ปีใช่ไหมรอ
ค่ะ
รอ รอไปอีก6 ปีแล้วถ้าเกิดคนไม่เลือกแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะแต่ว่า
ค่ะ แต่ก็ไม่ง่ายหรือเปล่าคะคุณพงศกรคะคนที่แบบว่าขี่หลังเสือแล้วอยู่บนอำนาจแล้วคือถ้าไม่มีอำนาจแล้วไซร้เนี่ยโอ้โฮก็คงจะแบบไม่รู้จะมากันกี่รอบทิศทางนะคะเขาเรียกว่าเอาคืนยุทธการเอาคืน เราว่าเขาอาจจะไม่ลงง่ายๆไหมคะ <chuckles>
เนี่ยก็คือปัญหาของ ความรู้สึก ของระบอบอำนาจนิยมอ่ะคือติด เสพติดอำนาจนะครับเราถึงพยายามให้มีระบอบประชาธิปไตยที่เปลี่ยนรัฐบาลได้บ่อยๆผิดถูกไงถึงมันไม่ได้เรื่องได้ราวไงก็ตามก็เปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะได้คนจะได้ไม่ติดอำนาจไม่เสพติดอำนาจพอเสพติดอำนาจแล้วพอลงเนี่ยมันต้องมีอะไรรองรับ
ค่ะ อืม
เขาก็มักจะมีทายาทแต่ทายาทอาจจะอ่อนกว่าไงแล้วก็ขออีกสักรอบหนึ่งไอ้ทายาทนี่ก็จะอาจหมดไปก็เปลี่ยนคนใหม่มาท้าทายได้อะไรต่างๆเนี่ยหรือทายาทจะมีแนวคิดว่า เป็นอย่างนี้มานานแล้วเราเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งไหมหรือคือกลางๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ไอ้ระบอบ การเมืองมันไปได้ค่อนข้าง ราบรื่นนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็น อำนาจนิยมอยู่นานๆเนี่ยมันหักเลยนะ หักแล้วหักเลยถึงเราก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดความ
อืม
แตกแยกรุนแรงก็มีคนทำนายไปอีกแนวทางหนึ่งก็คือว่าถ้าปูตินยังอยู่เนี่ยสุดท้าย ไอ้รัสเซียเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนตอนที่สหภาพโซเวียตแตกมันก็จะแตกอีกรอบหนึ่ง ประเทศที่เคยบริวารอย่างน้อยก็ออกไปอย่าง
อืม
ผมจำชื่อ เป็นคาซักหรือใครสักหรือเซอร์ไบจันจำไม่ได้แล้วนะครับคือเดิมเนี่ยเขาจะเวลาที่มาประชุมกับปูตินเนี่ยเขาจะพูดภาษารัสเซียกัน แกไม่พูดแล้ว แกพูดภาษาถิ่นของตัวเอง
อืม
แล้วก็ทำให้ไอ้เจ้าที่ทั้งหลายแหละที่เป็นคนฟังเนี่ยต้องรีบหันไปคว้าไอ้เครื่องแปลภาษาปูตินยังต้องรีบไปคว้าไปหยิบเลย มันเห็นว่ามันเป็นการกบฏเล็กๆของประเทศบริวาร
อืม
นึกออกไหม
อืม
ผมไม่ได้ว่าอะไร
เราไม่อยู่ภายใต้อานัตท่าน
ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมพูดภาษาของผมไง ภาษานี่ก็เป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะ
อืม
ภาษานี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์เงินตราในซอฟต์พาวเวอร์ภาษาในซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันสู้ฮาร์ดพาวเวอร์ไม่ได้หรอกแต่มันทำให้ฮาร์ดพาวเวอร์นี่หนาว
อืม
หนาวตรงที่ว่าเฮ้ยไม่พวกแล้วทำไงดีวะนี่ก็เป็นสิ่งที่ปูตินต้องไปถึงกับคว้าเครื่องฟังหูฟัง
อืม อือฮึ
อันนั้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นว่าถึงจุดหนึ่งปูตินอยู่ต่อก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ได้เมื่อเขาอ่อนแอถึงที่สุดจนไม่มีกำลังที่จะไปต้านตัวอย่างที่มันมีของอาร์เมเนียบางทีเขา
ค่ะ
มีการบุกไปบุกมายึดยุ่นยึดนี่โดยที่กองกำลังของรัสเซียที่ไปรักษาสันติภาพอยู่เป็นตัวกลางอยู่เนี่ยถูกโจมตีนะ แล้วรัสเซียก็ถอนกลับหน้าเลยทำอะไรไม่ได้ ก็แสดงว่าคุณก็เริ่มไร้น้ำยาไง แล้วประเทศที่อยู่ไกลๆเนี่ยประเทศไอ้แคว้นที่อยู่ไกลๆเนี่ย
ค่ะ
ในรัสเซียเองเนี่ย ก็มีเขาเรียกว่ามีมาเฟียมายึดบ่อน้ำมันยึดนู่นยึดนี่ยึดไอ้พวกเหมืองอะไรเนี่ยของคือทำมา เหมือนกับเป็นเมืองอิสระกันแล้วค่อยๆค่อยๆมีแล้วอะ แล้วรัฐบาลกลางมันปรับได้มั่งไม่ได้บ้างเนี่ยมันจะทำยังไง
อืม
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป
อืม อืมค่ะแต่สิ่งที่เราก็ลุ้นกันอยู่คือปีหน้านะมีทั้งเลือกตั้งของไต้หวันแล้วก็มีเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะคุณพงศกรมันจะกลายเป็นตัวแปรหรือว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญสำหรับสงครามไหมคะว่าจะยืดเยื้อต่อหรือว่าจะจบเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรื่องไต้หวันนี่ก็มีเรื่องเดียวคือจีนจะบุกไหม นะครับซึ่งจีนก็ค่อนข้างจะประกาศแล้วว่าไม่บุก
ค่ะ อืม
คือบอกสหรัฐแล้วว่าจะไม่บุก ก็เป็นข้อดีไง
อืม
ร่วมกับปกครองนะครับแล้วคนไต้หวันเองก็ต้องตกลงใจว่าจะเลือกสายก๊กมินตั๋งไหมหรือจะเลือกอีกฝ่ายหนึ่งมันก็ต้องดูท่าทีตรงนั้นเองเราไม่รู้เหมือนกันนะครับเรามัน ไม่สามารถจะบอกได้แม้ว่าเป็นฝ่ายที่ไม่เอาก๊กมินตั๋งเนี่ยก๊กมินตั๋งคือเขาโปรจีนนะ ถ้าไม่เอาก๊กมินตั๋งเนี่ยแต่ว่า สถานภาพของจีนเนี่ยไม่พร้อมที่ทำสงครามเนี่ยก็อาจจะเลือกฝ่ายตรงข้ามก๊กมินตั๋งก็ได้อันนั้นไม่เป็นไร สหรัฐก็โอเค สหรัฐนี่ผมว่าถ้าเป็น ไบเดนเนี่ยก็ลักษณะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นทรัมป์มาเนี่ยทรัมป์จะ ไม่ก่อสงครามมากนักแต่ว่าจะเล่นทางเศรษฐกิจซึ่งจีนจะเหนื่อยกว่านี้อีกเพราะว่าทุกวันนี้ที่ไม่มีปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องระบบธนาคารต่างๆก็ส่วนหนึ่งก็มาจากทรัมป์ เล่นแรงนะครับ
อืม
ไบเดนนี่เล่นเบากว่ามากนะไบเดนแทบจะเป็นมิตรกับจีนเลยนะแต่ทรัมป์นี่เล่นทีจีนเซแล้วนะเห็นว่าทรัมป์มาจะดีไหมโอ้โหคุณเซเลยนะครับ ดังนั้นถ้าทำอีกรอบเนี่ยจีนก็จะเซอีกรอบหนึ่ง แล้วรอบนี้ไม่รู้จะไปเซถึงขนาดไหนตอนนี้ก็จะแย่อยู่แล้วคือปัญหาจากภายในก็เยอะมากนะครับดังนั้น
ค่ะ
เราก็มองเห็นว่าจีนไม่น่าจะก่อสงครามความเห็นผมนะหรือถ้าก่อสงครามนี่คุณแย่แน่เพราะว่า
อืม
คือเขามีคำพูดอยู่อย่างหนึ่งถ้าปัญหาภายในมีมากนักก็ก่อสงครามซะคนจะได้สามัคคีกันไปรบภายนอก แต่ถ้าเกิดมันเป็นสงครามที่ทำให้ข้างในพังด้วยเหมือนรัสเซียเนี่ยไปก่อสงครามข้างนอกแต่ข้างในมันพังด้วยมันก็พังไปด้วยกันไง ดังนั้นผมเชื่อว่าจีนเนี่ยฉลาดพอที่จะไม่ก่อสงครามไม่ก่อเรื่องก่อราวขึ้นมาช่วงนี้ประคองสถานการณ์ไปสัก10 ปีนะครับ
ค่ะ
มันก็ยังอยู่เป็นเบอร์2ของโลกอยู่เผลอๆจะกลายเป็นเบอร์1ด้านเศรษฐกิจด้วย นะเพราะอเมริกาเนี่ยใช้เงินไปในเรื่องของการสงครามเยอะใช่ไหมด้านการทหารเยอะเนี่ยก็มีสิทธิ์ขึ้นมาแล้วคุณค่อยว่าอีกทีนึงแต่ถ้าเริ่มตอนนี้แพ้เหมือนกับที่รัสเซีย
ค่ะ
อยู่ดีก็ลุยเลยเนี่ยแพ้เลย ใช่ไหมครับนั่นลักษณะเดียวกันคุณต้องรอให้สุกงอมให้ถึงจุดของมันซะก่อน
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้บอกจีนจีนอาจจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เขานะแต่มันเป็นเทคนิคทั่วไปเนี่ยคุณต้องรอให้พร้อมก่อนแต่ถ้าคุณ สุ่มเสี่ยงเนี่ย คือว่าสุ่มเสี่ยงเราจะเล่นเลยโดยที่คุณไม่พร้อมเนี่ยมันก็มีโอกาสแพ้นะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ